อ๋อถูกเป็นกบเดี๋ยวก่อนเรจะขันหัาบอสบายดีตอนเชา้าพี่นอ้องเป็นสุคนเลยเด้อมันในกาแมสสิไรก็ใช่ป้าพี่พ,อ,พอน้องมาซื้อป่าซื้อป่าแล้วก็งมหอยพร้อมพี่นออ้องเอ้ยพอได้เมื่อกินะนะบ้าสีไลเพิ่งจะลงเฮียนมากกับบ้าขมพ้องสีไล มากกพอสิไม่ได้เพื่อนพี่น้องไมสิได้กาขอขอบคุณในหลายเนาะเอฟซีทุกท่านที่ติดตามมันจุ่มบายซีอูพังลาหรือยูุ่บุงไทยว่าอยู่ต่างประเทศไมสิได้ก็ขอขอบคุณในหลายอย่าลืมก็ได้กะแชร์ส่องไมสิได้ในเด้อพี่น้องพรามีกำลังใจพี่น้องป่ะหรือน้ำกันมาสิได้บออันนั้นห้อยกับตึกป่านะพี่น้องเอ้ยได้พี่น้องเอ้ยโอ้คนใจเสียสงการพี่น้องเป็นตะมว๋ยวมายั้งไหมนี่ คนบามาตึกป่าไปว่าสิได้บ่ตึกป่านะเฉินพอสิได้เพิง่งงมหอ,อยญี่ปุ่นพี่น้องเอ้ยพอยกระจึกตึกจะลุงทั้งทงี่โยเพิ่นแมบ่ด้วยพิ่งหอนอาการหอนอพ่อเพิ่นก็อยากอาบน้ำนะมันลุงอาบน้ำพอเพิ่นนล้มันหอนอาการหอนโย่ไก้เทศกาลนะหอนแล้ว กุห้หอยเมื่อกินก่อนคิดอยากหอยแ <c ười> ล้ววันนี้พอสิไรเพ่นกุ้มหอยผมขอกิกปลาน่นั่ยังันนันควายควายโอกกับปไปลาลล ห่มพีันลงมาลงจุดลงอุ้ยห้มขอรูดขอรูดเออไหนล่ะบอเช็คกระตาเช็คกระตาอ๋อถูกเป็นกบเมื่อพันกินหรือก้อยกินวะพันเอาผ้าพันเอาบออือผ้าพันหอยก็มีเนาะโอ้ย ห้อยน้ำพอพ้วนนะไปเอาปลาเนี่ยเมนกิบพันเอิญนะบอยไปเอาปลาแล้วมาเช้าไปว้าถูบาตรกรรมเป็นตะมอนอ้ทีเนาะเปลี่ยนกันตึกจะลุงเลยพี่น้องเลยเปิดเปลี่ยนก็คอยแล้ว คนทิ้งคนตึกไรนะเ้อะอือถือบ่ถือแล้วถือแล้วถือแล้วไหนแล้วปลาปลาขมุนน้อยนะโอ้มันกลับบุน้อยแล้วพอพอดีปิีงเนาะอือพี่น้องพอดีปิีง vô giới mông hoi lần kim bên này hỏi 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 โอบาดากรมพุมปีงปรุราโอ๊ยจับได่หันจับได่ขึ้นรวนะ้ยเนะ่ไอ<ม>้เน่ี่นตึกปากอะไรเ<ม>ดีด๋ยวนะเอ้ย,อยขึ้นไว้ยัดปีงนะ่ะโอ้ยบากพองกี่หลังพอคนะมีอบมอ ยานติ่งว่ากําพองหมักกะปอกอันนี้มาตองแม่นบ่เนี่ยอ้ากินหน่อตองตอง งอมหอยกับติกจะลุ้งพี่น้องเลยจุ๊กคอกับชิมให้มาเบิ้งหอยเนาะบลาได้ๆจำได้เนาะปลากระมีจะลุงปลากระมีพี่น้องโอ้ยบ่อพิษบ่อถือหอยกับได้ๆเติบน้องเด้อหอยกับห้าวชิมเชมินก้นพี่น้องเลยเฮาวชิมมะเกงบะแดงพี่เนี่ยมะเกงอีเพื่อนพี่ขี้มันคายเซ้น้ำให้ขี้มันคายออกก้นการจะขันเฮาวบ่เซ้นะขี้มันบ่คายน้องเนี่ ຊ민ដែលដែរល់ធរភ្ថីរ់ស្ម្ធ컬러� r o t h и т ນ н ឋិងາ្វាគាង់ឭឿ្នឹងខ្មែការូវមនដែក្ងឧមនូរ ńsk ាគ្ម្ច ไปซื้อรถลงเด้ง <coughs> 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 爸爸。 ต้องกรุบตะอ่ะได้ก็ได้โอสวัสดีก่อนกำลังม่วนเคยอยู่ไหนอ่ะซ่อนปลานําพี่น้องเอ้ยบักสิให้วงปลาเนาะได้หลายสมัยเนาะยอนปลาก็ูก็ได้ด้ปลาคอก็ได้ตนึงพี่น้องเอ้ยอน2คนก็ว่าคไผเพิ่นปลาโทมานเนาะพี่น้องเนาะค่อยก็สิเริ่มเมื่อด้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ ไม่ใช่เมื่อไหมีพี่น้องแม่ชิได,ดดได้กะมา,านนะพบกันตัเพื่อนพี่น้องพี่น้องเนาะๆสิได,ด้ก็มาหัวเท่อน่ะพี่น้องแม่ชิได้ก็ไปหาให้กินในวันนะหาแก,กงหอยวันนี้ค่อยบรยิให้กินเนาะพี่น้องค่อยสบายเฮ็ดเปร,เรีนะ้ยขนาดชิเฮ็ดตะกินเก่งหอยในย่านะยามันเึ็กเล็กน้อยอยากกินข้าวเราชิวได้บึ่งไปจิ้งหอยเก่ง

ไม่ได้บ่นเอ,อกินข้าวในี่น้องขนมกันเกงหอม มีกาไม่สด็สกับเมีสดขกขอบคุณหลร้าเนาะปิการเซ็นสด็จาชีวิตไอยูนางรือง่างประเสดขอขอบคุณร้านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งในสดในเด้อพี่น้องวันี้กำลังใจลิปต่อไปนัพี่น้องกิบหนึ่งกัสขุนศีนาพบกันใหม่นะพี่น้องเนาะ